เรื่องปัญหาการได้สิทธิ์ของผู้ค้าหาบเร่แผงลอยในจุดผ่อนผันบนถนนข้าวสารที่เกิดความลักลั่นภายใต้การกำกับดูแลของกรุงเทพมหานครมีจุดบกพร่องและต้องขันน็อตกันใหม่หรือไม่เรื่องนี้ติดตามในคอลัมน์หมายเลข 7 วันนี้ครับ
ผมมาทีหลังเขาบอกผมโดนตัดสิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์เลยฮะแล้วไม่ใช่ผมคนเดียวนะ เป็นร้อย โดนตัดสิทธิ์
พี่ได้มาที่นี้กับฝ่ายหาให้พี่อีกที่หนึ่งเอ็มพายคือเราก็ไม่ลงอยู่ตรงนั้นบอกว่าลงมีแต่มีแต่แบบตั้งไม่ได้อะตอนเย็นน่ะมีแต่คนบอกพี่อยู่ไม่ได้พี่จะเอาชีวิตมาเสี่ยงตายเหรอแล้วเราจะอยู่ทำไมอะ
คำบอกเล่าของการประกอบอาชีพค้าขายไม่ได้ในจุดผ่อนผันบนถนนข้าวสารของสองผู้ค้ายิ่งตอกย้ำถึงความไม่ชอบธรรมในการจัดพื้นที่ทำกินเมื่อมีชมรมผู้ค้าหาบเร่แผงลอยบนถนนข้าวสารเข้ามาร่วมดำเนินการกับสำนักงานเขตพระนครนำมาสู่ปมสงสัยเหตุใดชมรมถึงมีสิทธิ์บริหารจัดการพื้นที่ของกทม
เราเก็บค่าสมาชิก เดือนละร้อยปีหนึ่งพันสองร้อยบาทสมาชิกทราบดีเราต้องไปไปแจกเสื้อให้เขาแจกป้ายให้เขาชมรมไม่มีเงินเหลือเดือนหนึ่งเราล้างถนนสองครั้งนะคะเนื่องจากเราใช้พื้นที่สาธารณะเราต้องลอกท่อรวมทั้งหมดค่าใช้จ่ายต่อครั้งในการล้างถนนชมรมเสียอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พัน อ่า สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย ไม่เกินนี้ต่อครั้งเดือนหนึ่งเราเสีย เก้าพัน
ความเป็นจริงแล้วเนี่ยกทมสามารถปล่อยให้เอกชนบริหารจัดการแทนได้ไหมฮะ
ไม่ได้ฮะคือผมเนี่ยไม่เคยรับรายงานจากสำนักงานเขตเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณีผมไปเจอว่าไอ้คนที่ขายเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้มีสิทธิ์คนนั้นต้องถูกตัดสิทธิ์ส่วนในกรณีคนที่มาขายเนี่ยก็จะต้องถูกดำเนินคดี ในกรณีมาค้าขายโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
จากปมพิพาทพื้นที่ทำกินบนถนนข้าวสารของผู้ค้าสองกลุ่มหากตรวจสอบหลักเกณฑ์การให้สิทธิผู้ค้าในพื้นที่สาธารณะย้อนหลัง จะพบว่ากทมมีกรอบกติกาวางไว้ตั้งแต่ยุคผู้ว่าอัศวินขวัญเมือง โดยมีแนวทางคัดเลือกไม่ให้เป็นภาระผู้ค้า และมีมาตรการกำกับให้ผู้ค้าประกอบอาชีพโดยไม่กระทบบุคคลอื่นที่ต้องใช้พื้นที่ร่วม แต่ภาคปฏิบัติกลับพบว่าปัญหายากจะยุติหากอีกฝ่ายไม่ยินยอม
พอเขาเพิ่งมาตั้งได้แบบสองสามวันเองมั้งครับอืมแล้วก็เลยแบบเหมือนทะเลาะวิวาทกันว่าเฮ้ยตรงนี้ไม่โอเคอยู่ดีจะมาตั้งอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ทราบมาก่อนเลยว่าจะมีคนมาตั้งหน้าบ้านเรานะตอนแรกคือปิดทั้งสองทางเลยฮะแบบเต็มหมดเลยไม่มีทางเข้าด้วยซ้ำนี่เราไปขอเขาเขาถึงแบบเปิดให้ครึ่งหนึ่งอย่างที่สองก็คือเหมือนกับว่าเราเหมือนเจรจาเขาไม่ได้
เป็นปัญหาที่ผุดขึ้นในแวดวงทำกินในพื้นที่สาธารณะที่มีทั้งข้อพิพาทการเสียประโยชน์ในพื้นที่ทำกินการมีเม็ดเงินเรียกเก็บเพิ่มโดยอาจไม่จำเป็นและเม็ดเงินเหล่านี้อาจไหลไปที่บุคคลอื่นเพิ่มหรือไม่การเดือดร้อนของบุคคลที่ต้องใช้พื้นที่ร่วมสิ่งเหล่านี้อาจเป็นคำถามย้อนไปถึงผู้บริหารกทมว่าถึงเวลาต้องขันน็อตจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยใหม่แล้วหรือยัง คอลัมน์หมายเลขเจ็ดสวัสดีค่ะ